สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะอาจารย์ดวงเด่นก็จะมาสอนเกี่ยวข้องกับคำที่เราเรียกว่าชนิดของคำนะคะหรือ parts of speech นะคะซึ่ง parts of speech นั้นก็คือคำที่มันบอกชนิดต่างๆ และก็จะมีความแตกต่างกันไปตามหน้าที่สำหรับ parts of speech นั้นจะมีทั้งหมด 8 ชนิดด้วยกันนะคะได้แก่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำกริยาวิเศษณ์ คำคุณศัพท์ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานนะคะ ทั้งหมด 8 ชนิดนี้จะออกข้อสอบบ่อยในชนิดที่ 1 ถึงชนิดที่ 7 นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นหลักและ keyword ในการเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษในทุกสนามสอบก็คือ พวกเราจะต้องรู้จักคำนามนะคะ คำสรรพนาม คำกริยา และก็ในส่วนของคำที่ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายและส่วนที่มาใช้ในการเชื่อมความสำหรับส่วนที่จะต้องเป็นหลักในการดูส่วนของรูปประโยคนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นประธานและก็กริยา ซึ่งคำที่เป็นประธานจะมี 2 ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่คำนามและคำสรรพนาม
พบกันในคลิปต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ เกี่ยวกับชนิดของคำโดยละเอียด